หากการยุบพรรคอนาคตใหม่ครั้งนี้ หากการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ครั้งนี้ เพียงเพราะว่าผู้มีอำนาจต้องการกำจัดความคิดแบบอนาคตใหม่ออกไป เพียงเพราะว่าต้องการผลักไสไล่ส่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและผมออกไปจากการเมืองไทย
พิธาเนี่ยเขาเป็นคนตัวเล็กแต่ว่าผมคิดว่าอันหนึ่งที่ผมชมพิธาเลยนะ พิธาเนี่ยเขาเป็นคนใจใหญ่ เป็นคนที่ผมว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่แบกพรรคเอาไว้เยอะมาก เมื่อเขา อยู่ในฐานะหัวหน้าพรรค ผมไม่รู้สึกเลยว่ามีแต่วินาทีเดียวที่พิธาเขาจะท้อ ไม่เคยรู้สึกเลยและเป็นคนที่ไบรท์หรือเป็นคนที่ ไบรท์นี่คือเฉียบแหลม แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าความเฉียบแหลมคือ เขาไม่ใช่คนกระล่อน เขาไม่ใช่คนมีเล่ห์เหลี่ยมไม่ใช่พรรคของคนที่เป็นแบบนักการเมืองกระล่อนไม่ใช่นักการเมืองแบบที่ พูดอย่างทำอย่างอ่ะอาจจะไม่ชอบก้าวไกลว่าแบบบางคนบอกว่าเขาพูดเยอะเถียงเก่งปากแจ๋วแต่ถ้าถามว่าก้าวไกลเป็นภาพของคนมีเล่ห์เหลี่ยมหรือกระล่อนไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าเขามีนะ แล้วก็เป็นคนใจเด่นโหการแบบ เขาเคยเห็นว่าธนาธรโดนอะไรเนี่ยนะแล้วเขายังมาภาระพรรคอีกเนี่ยแค่นี้ก็ใจเด็ดแล้ว นี่คือสิ่งที่คนชื่อศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์กำลังจะบอกพรรคก้าวไกลว่า คุณคือพรรคที่เก่งที่สุดในประเทศในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา คุณคือพรรคที่ใช้เงินน้อยสุดในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในกลุ่มพรรคใหญ่ คุณใช้เงินน้อยที่สุดแต่คุณเก่งที่สุดเพราะคุณชนะมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่คุณชนะในพื้นที่ที่คนไม่เคยเลือกคุณได้เชียงใหม่บ้านเกิดคุณทักษิณฐานที่มั่นใหญ่ของเพื่อไทยเลือกก้าวไกล7คน เชียงรายฐานใหญ่ของเพื่อไทยเลือกก้าวไกลเกินเกือบครึ่ง เป็นอย่างนี้เกือบทั่วประเทศเพราะฉะนั้นคุณคือคนเก่ง คุณคือพรรคที่แทบไม่มีตังเลยในการหาเสียงแต่คุณชนะใจคนทั้งประเทศคุณมีคน 14.5 ล้านอยู่ข้างหลังคุณ พรรคการเมืองบางพรรคกว่าจะได้คนเลือก 14.5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้านใช้เงินเป็นพันๆล้านที่คนเขารักคุณ พิธาไปไหนคุณคือนายกในดวงใจประชาชนคุณคือพระเอกของประเทศนี้ในเวลานี้คุณอย่าสูญเสียความเชื่อมั่น ตอนนี้ฝ่ายอำนาจเก่ามันพยายามทำให้คนพรรคก้าวไกลสูญเสียความเชื่อมั่นแต่ละคนห่อเหี่ยว ร้องห่มร้องไห้ ไม่ใช่ คุณคือคนที่ต้องทำให้พวกอำนาจเก่าร้องไห้ คุณมีน้ำตาไม่ได้ เพราะคุณคือตัวแทนคน 14.5 ล้านขณะที่ไอ้พวกพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนรัฐบาลเก่าเนี่ย มันมีคนเลือกกี่คน รวมไทยสร้างชาติมีคนเลือก 4.7 ล้านภูมิใจไทยมีคนเลือก 1.1 ล้านประชาธิปัตย์มีคนเลือก 900,000 พลังประชารัฐมีคนเลือก 503,000 คุณคือคนที่คนทั้งประเทศเกือบ 15 ล้านเลือกคุณ เอาคนเลือกรวมไทยสร้างชาติรวมกับภูมิใจไทยนะครับรวมกับประชาธิปัตย์รวมกับพลังประชารัฐ ยังไม่เท่าครึ่งของคนที่เลือกคุณเลย พรรคก้าวไกลตอนนี้นะครับคุณอย่าเสียขวัญและกำลังใจประชาชนเขาฝากความหวังไว้ที่พวก